สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัดเกม Iruna online หรือพูดง่ายๆคือเกม Iruna นะครับ แป๊บนึงนะครับขอตั้งกล้องดีๆก่อน คือว่าไม่ผมว่าไม่ได้ซื้อเคสมานะครับ <laughs> ก็เลยตั้งกล้องแบบง่อยๆเอานะครับ แม่ปวดแขนชี้ปอด อย่างแรกอันนี้คือผมเล่นในเซิร์ฟอังกฤษเขานะครับ อันแรกตั้งชื่อ โอ้เย็ด อันนี้คือเป็นผู้ชายผู้หญิงส่วนทรงผมนะครับ อันนี้ทรงผม อันนี้คือสีผมนะครับ ผมจะเอาทรงไหนดีเนี่ย เจ้าผมยาวครับผมอะ <laughs> ไม่เอา ยาวไป ยาวเกิน นักเลงไป ไม่โออะโอ้ยผู้หญิง ทรงเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยสัตว์ โอ้ยหนัก หนักเข้าไปใหญ่ โอ้ จะบรรลัยแล้ววันนี้ โอ้ย ไม่อะทรงเก่าแก่ ไม่เอาอะ ไม่ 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 โอ้ย ปวดหัว เริ่มต้นมาแรกเลย ทรงนี้แล้วกัน ไม่มีทรงอื่นมั้ง นี้ดิ อันนี้สีผมนะครับ ผมเป็นคนชอบสีฟ้า เบรก แล้วก็เลือกทรงผมที่มันเข้ากัน เฮ้ย อ่ะทรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ โหลดทรัพยากร สคริปต์แม่งกูอ่านไม่ออก คือว่าผมอาจจะอ่านไม่ออกนะครับ แต่ผมพอเล่นเป็นอยู่นะครับ อย่าดูถูกผมเชียว คือว่าเวอร์ชันอังกฤษอะคือเวลจะอัพไวมากครับ แนะนำให้เล่นเวอร์ชันอังกฤษนะครับ ถึงใครจะอ่านไม่ออกก็เหอะแต่ก็ดีครับได้ศัพท์ด้วย ควายมิด <laughs> โอ้ย อ่ะ ให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเจนๆไปซะเลย เวลก็อัพเก่งเก่ง สามารถรับจ็อบได้นะคะ ถ้าเกิดเวล 10ขึ้นไป เป็นพวกชอบตะบันครับ <laughs> โอเค อันนี้แหละ อันนี้คือเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้คือนักรบ อันนี้คือนักเวท คือส่วนใหญ่นะครับ ผมจะเป็นพวกชอบสายบุกทะลุนะครับ ผมจะเล่นเป็น warrior ครับ ดำที่ดำ อือฮึ skip แม่งขี้เกียจอ่านไอ้สัตว์ Hey you มีสตีนแหละ เออเฮียเฮียเฮียส้นตีนส้นตีนเชี่ยอะไรก็ว่าไปไอ้สัตว์ เกลียดฟัง เวิร์ด เย็ดโดเอสเคมเอ็มเคทุย เออได้ได้สักทีสัตว์ ทำไมคนมันช่างแออัดกันอย่างเช่นนี้ โอ้ยแม่งเลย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  นี่โกดังโกดังโกดังเฮียนี่เวล โอ้เยสพากูเวลได้ไหม กูพูดอังกฤษไม่เป็น Help me to up level ทุย ใช่ไหมเนี่ยอ้า น่ากลางเอมา ดึงออกมา โอ้ยปวดง่ามคอหมดแล้ว อย่างงนะครับนี่คืออะไรของฝากจากในนี้นะครับอีเหี้ยทุยกูเล่นมาตั้งนานแล้วสัตว์ ว่าผมไปแอบเล่นมานิดนึงก่อนจะมาถ่ายนะครับมา ติดตั้ง ไฮเยอฮ่าฮ่าฮ่า copper ring เพื่อ กูนั่งแป๊บ เลือดกูหาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร level up แล้วอ่ะ กดไปที่ status ตรงนี้นะครับ คุณจะสามารถอัพเลือดนี่คือค่า status และนี่คือค่า และอันกลางคือเลือดนะครับ อันบนคือ attack อันนี้คือ mana เวท AGI ไม่แน่ใจ อันนี้คือป้องกันนี่ความคือความเร็ว แรกๆอัพให้หมดก่อนครับ แล้วก็ที่เหลือพ่อจะอัพอะไรก็แล้วแต่ว่าเพียนนี่ก่อน สายโจมตี สายเลือด อ่ะป้องกันด้วย อันนี้ด้วยเผื่อกูต้องใช้เสร็จ สรุปคือกูอัพให้หมดอะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณพอโอเคแล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับตรงตัวนี้ครับ แล้วก็กด yes นี่ครับ แล้วก็นั่ง การนั่งคือจะเป็นการเพิ่มสิ่งต่างๆนะครับ อันนี้คือแชทครับถ้าคุณลากออกมาค่ะนะครับ สัตว์ อันนี้นะ พูดทั่วไป อันนี้กูไม่รู้ อันนี้พูดในกิลด์พูดในปาร์ตี้นี่กูไม่รู้ กูไม่รู้เลยนี่คือถึงบุคคล อันนี้คือผมจะเล่นแบบเป็นภารกิจเลยนะครับ เหมือนหมวดเนื้อเรื่องนะครับ ประมาณนั้น ถ้าคุณจะทำ quest กดแชทครับ ก็รู้เรื่องครับ ตอนนี้ผมจะไปเวลเล่นๆนะครับ เออ ดีดีดีเดี๋ยวขอดู item แป๊บนึงชึบนี่ที่ warp ไม่มีเลยเหรอโถเอ้ยฐานะยากจน <laughs> ประเดอเอ้ย ลืมไปเลยครับ ถ้าเกิดคุณได้รับ job และแนะนำเนี่ยครับ ให้กดไปที่ตั้งค่านะครับ นี่ครับ อันล่างสุดเลยครับ กดอันนี้ on ครับ กดคลิกอันนี้ เลื่อนไป จะเจอคำว่า skill นะครับ ให้เลือก skill ไว้ อันนี้คือระดับนะครับ ของผมเพิ่งแรกๆนะครับ เอาล่ะการแนะนำ Iruna ครั้งนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับนางมิง